ก็อยู่กับผมวันนี้คุณวันนี้จะมาเล่นเกม Feed and Pro กันยูฮูไปดูกันเลยจ้า ผมเห็นว่าถ้าผู้ชมนั้นชอบเกมนี้มากผมเลยจะอัด เกมนี้กันเลยปะลุยกันเลยจ้าฮ่าฮ่า สวัสดีครับผมมีชื่อว่าจอห์นสัน ผมจะมากินปลาตัวใหญ่ให้หมดเลยเฮ้ยตัวนี้เฮ้ยอย่าทำอะไรเราเลยไปไหนเฮ้ย เอ๊ะแม่จ๋าช่วยด้วย จะฆ่าแกให้ได้ โอ้ โอ้ยรู้เยอะเราจะกินตัวนี้ครับ ตัวมันใหญ่ดี มีแคลเซียม มันก็ได้เปรียบอ้าวไม่ได้อะ เราจะกินมัน งับ งับเอ้ยเพื่อนมาช่วยกันแล้ว ฉันกัดมันได้แล้ว งับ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 โอ้ยเหนื่อยงับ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 คิดว่าตัวเล็กสู้ไม่ได้เหรอฮะงับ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  งำงำงำ โอ้โหตัวเล็กมันโหดว่ะเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยช่วยเราด้วยเออเออเออกัดเราเฮ้ยแกทำให้ข้าไม่ได้หรอกฉันคือจอห์นสันผู้ไร้เทียมทานโอ้โห เอ้ยงำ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  เฮ้ยมันจะตายไหมเนี่ยฮะเฮ้ยโอ้โหฉันไม่ตายหรอกแกตัวแค่นี้ แกตัวแค่นี้เหรอตัวแค่นี้เหรอตัวแค่นี้เหรอ อย่าหาว่าฉันตัวเล็กสู้แกไม่ได้งำงำงำ กัดตากัดตา กัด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 เข้าไปกัดกัดให้มันเละเทะเละเทะ โอ้ เออมีตัวอื่นมาสู้เอ้าโดนกินไปแล้วกัดหามันงับงับงับ งับ งับงับอาคลิปจะกินแต่ปลาตัวใหญ่นี่แหละ งับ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 มันจะตายใส่ไปเลยงับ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 ตายตาย โอ้ยอยากกินเห็นสา โอ้ยเอ้ยงำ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  โอ้ยโอ้ยกินแม่งอะ ชักช้า อืม อืม กินตรงนี้ก็ได้ แคลเซียมเยอะ อืม เฮ้ย ไม่กล้าโรดอเอ้ยไม่โรดอนไม่ใช่โรดอ พูดเสียเลยเฮ้ยปลาไหล เอ้ยฉันคือปลาไหลที่ดีนะฉันไม่ทำร้ายใครเหรองั้นขอทดสอบหน่อย ไม่ทำร้ายใครจริงเหรอ โอ๊ยโอ๊ยฉันทำร้ายแล้วโอ๊ยโอ๊ยฉันต้องป้องกันตัวเองฉันคือปลาไหลผู้ไร้เทียมทานโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยงับงับแขะงับงับงับเออแซลมอน อย่ายุ่ง กำลังต่อสู้กันอยู่ โถ่เฮ้ย ไม่ได้เลยพวกนี้ ภารกิจของเราวันนี้คือเราจะต้องฆ่าปลาตัวใหญ่ให้ได้ อย่างเช่นไอ้เจ้าฉลามยักษ์หรือไม่ก็เมกาโลดอน นั่นไงสองตัวเลย แล้วเราก็จะฆ่าไอ้นี่ ไล่กัดปลาตัวอื่นโอ้โหตั้งแต่ งาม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 ไปไหนไปไหนไม่หนีไม่หนีงาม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 ฮ่าฮ่าฉันคือจอห์นสันผู้ไร้เทียมทาน ฉันบอกพวกแกกี่รอบเออของข้าของข้าอย่ายุ่งไอ้ตายซะไอ้แซลมอน แซลมอนหรือปลาทูน่า งาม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 โอเค เราไปท้าไฟกับเมกาโลดอนดีกว่าเพื่อทำให้ภารกิจเราเสร็จสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวก็งับก่อน เมกาโลดอน แต่ก่อนที่จะไฟกับเมกาโลดอนไฟกับฉลามกันไหมไม่เอาอ่ะมันเยอะ โอ้โหมาแก้แค้นให้เพื่อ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 นว้า แกสู้ข้าไม่ได้หรอก ฉันคือปลาทูน่าผู้ไร้เทียมทาน จะมากินให้หมดเลยตัวอะไรมาเลย โอ้ยตอนนี้ครับเปิดศึกสงครามครับโอ้โห เจอมาครับเอ้ย ไม่ไม่เกี่ยวออกไปฉันจะกำลังเชียร์บอลเชียร์บอลเชียร์บอลเชียร์ โอเคเราจะใช้ตัวนี้สู้กับ เจ้าตัวใหญ่นี่แหละครับเอเมกาโลดอน ครับโอ้โหแป๊บเจอตัวใหญ่ level up ครับ โอ้โหเพื่อนฝูงอ้อนั่นไง เจ้าฉลาม เฮ้ย กินเอ็นี่ก่อน เวลสามครับเราไปกินมันดีกว่า เราจะไปท้าไฟกับตัวใหญ่ เพื่อความครองชัยชนะเอ้ยเพื่อเราจะได้ของเจ้าแห่งท้องทะเล ก็ตัวเล็กฆ่าสู้ไม่ได้เอ้ยคือว่าตัวใหญ่ฆ่าสู้ไม่ได้งั้นเหรอ ทำตัวเหมือนฉลามปกติ แกใช้ฉลามขาวใช่ไหม ที่เป็นศัตรูเอ้ยไม่ใช่มันปลาวาฬ เป็นศัตรูกับเอ่ออะไรคาเคน เอออย่ายุ่งอย่ายุ่ง โอเค Attack อืมอ่า attack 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 กัดกัดก่อนครับ เออปล่อยฉันนะจบตัวเตี้ยไม่จะตัวเตี้ยมีปัญหาอะไรฮะอืมอืมโอ๊ยโอ๊ยมันกัดเจ็บใช่ไหม อืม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 กัดตา วนมากัดหาง กัดลำตัวงับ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 ไม่ต้องมาดิ้นงับกัดรอบๆงับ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  งับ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  แต่สายสู้ไม่ได้งับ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 กัดกัดกัด กัดเข้าไปกัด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 ให้มันเข้าถึงเนื้อข้างใน งำ เหนื่อยงำงำงำจะตายโอ๊ยโอ๊ยอย่ามาแซงอย่าอย่าอย่ามาแจมอย่ามาแจมอย่ามาอย่ายุ่งอย่ายุ่ง งำงำเอ้ยมันหนีแล้วครับมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันไม่ได้หนี มันมันสู้มันสู้มันสู้มันไม่โดนกัดสองคนโอ้โหโดนรุมเอือ ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้เราไว้รอบหน้ามันก็ได้เฮ้ยเพื่อนทำอะไรโอ้ยกำลังลงกินปลามันเลยโอ้ยสนุกมากเลยอ่ะเนาะอ่ะ แย่งอ่ะเฮ้ยตัวนั้นเฮ้ยฉันได้ปลาแล้วเพื่อนปลาแล้ววะปลาไม่รู้ฉันแยกฉันกินละ เจอปลาปลาปลาไหลไฟฟ้า เอออย่ายุ่งเออเอออยู่สปินมีอะไรเรา อ้าวอ้าวเออ เพราะว่าคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับเอ้ย จบแต่เพียงเท่านี้ครับว่าเหมือนว่าภารกิจจะไม่สำเร็จ เท่าเท่าไหร่นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่แน่คลิปหน้าจะภารกิจอาจจะสำเร็จก็ได้ครับไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับเจ๊ะ